ขอพรน้องชาย ขอเยอะอยู่นะ
สาธุ
Happy birthday.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้แจมมีความสุขมากๆนะแข็งแรงร่างกายแข็งแรงพร้อมที่จะทำงานในทุกๆวัน
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอให้แจมเป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปขอให้แจมเป็นคนน่ารักแบบนี้ตลอดไปขอให้แจมเป็นคนที่ใส่ใจ งานใส่ใจทุกๆคนแบบนี้ตลอดไปและพี่หวังว่า
อือฮึ
ในทุกๆปีแฟนๆของแจมก็จะเพิ่มมากขึ้น
ผมขอบคุณครับ
และคนก็จะรักแจมเพิ่มมากขึ้นในแบบที่แจมเป็นแบบนี้
ขอบคุณครับ
และผมว่าของขวัญที่ดีที่สุดในวันนี้ของแจมนั่นคือทุกคนขอเสียงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยที่ โอ้ที่ทำให้ขนาดนี้ผมไม่รู้นะวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรกับแบบนี้ด้วย
ในเมื่อวันนี้เนี่ยทุกคนเขามาเป็นของขวัญให้กับเราซึ่งจริงๆวันคล้ายวันเกิดเราจะ
ครับ วันที่ 8 ครับผม
วันที่ 8 กุมภาพันธ์เนาะ ทุกคน